อกไปด้วยว่าเออบางทีมันภาษาไทยมันไม่ได้แปลว่ากรุณาเสมอไป ถ้าไม่งั้นมันจะกลายเป็นนะแม่บอกฉันว่ากรุณาไปเลิกกับผู้ชายคนนั้น ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาอย่างก่อนอ่ะこれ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 ใช้ได้ไหมคำนี้ใช้คำกับเตกุดาไซได้ไหมทุกคนเดาสิวาซึเรรุแปลว่าลืมวาซึเรเตกุดาไซแปลว่าอะไร แปลมา วาซึเรเตกุดาไซจ้ะ350ชีวิตที่อยู่กับเซตอนนี้วาซึเรเตกุดาไซแปลว่าอะไรเอ่ย วาซึเรรุแปลว่าลืมวาซึเรเตกุดาไซวาซึเรเตกุดาไซขอให้ทำสิ่งสิ่งนั้นขอให้ทำอะไรเอ่ยขอให้ทำการอะไรเอ่ยขอให้ทำการลืมหมายความว่า ลืมเสียเถิดโอ๊ยตายแล้วน้ำตาจะไหล เอ็กโกซังน้ำตาจะริน ลืมฉันเสียเถิด <laughs> 皆さん今すぐ日本語を忘れてくださいทุกคนจงลืม